สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์ข่าวเทคโนโลยีและธุรกิจที่อัปเดตเร็ว ฉับไว เจาะลึกทุกมุมมองสำคัญในโลกดิจิทัลยุคใหม่ วันนี้เราขนข่าวเด็ด ๆ มาให้ฟังเพียบ ทั้งความร่วมมือระดับโลกของ Google และ XREAL ที่อาจเปลี่ยนโฉมวงการ AR ไปตลอดกาล การระบาดของ AI ในตลาดเงินทุนทั่วโลก รวมถึงความเคลื่อนไหวของบริษัทยักษ์ใหญ่อย่าง ByteDance และ Huawei ที่กำลังขยายอำนาจในหลายแนวรบครับ
นอกจากนี้เรายังจะพูดถึงความสำเร็จระดับนานาชาติของบริษัทจีน อย่างไป่ตู้ ที่คว้าใบอนุญาตไร้คนขับแรกในดูไบ ไปจนถึงดีล IPO สุดฮอตของ MiniMax ที่ผู้ลงทุนแห่จองเกิน 1,200 เท่า แล้วก็ไม่พลาดข่าว Xiaomi ที่แซงหน้า BYD กลายเป็นผู้ผลิตรถยนต์อันดับ 3 ของโลกจากมูลค่าตลาด งานนี้มีแต่เรื่องฮอตๆรออยู่ข้างหน้าครับ
ในงาน CES 2026 Google และ XREAL ประกาศความร่วมมือเชิงกลยุทธ์ลึกซึ้ง โดย XREAL จะกลายเป็นพันธมิตรฮาร์ดแวร์หลักของ Android XR พร้อมเปิดตัว Project Aura อุปกรณ์ AR Flagship ที่ใช้ AI Gemini เพื่อสร้างประสบการณ์โต้ตอบแบบธรรมชาติ คาดว่า Google จะลงทุนใน XREAL ภายในปีนี้ เพื่อแข่งกับ Meta และ Apple ทั้งสองบริษัทร่วมพัฒนาชิป X1S และระบบ Optical See-Through ที่ลด latency ได้เหลือแค่ 3 มิลลิวินาที สะท้อนบทบาทของบริษัทจีนในห่วงโซ่อุปทานโลก ด้านอื่น ๆ AI ยังครองตลาด VC ทั่วโลก โดยในปี 2025 มีมูลค่าดีลรวม 512 พันล้านดอลลาร์ ส่วน ByteDance ออกมาย้ำว่าไม่มี plan ผลิตรถยนต์เอง แม้เคยร่วมงานกับ BMW และ Mercedes-Benz ด้าน AI บนมือถือและแว่นตา เช่น Project Doubao ก็ยังเดินหน้าต่อครับ
เมื่อวันที่ 6 มกราคม Apollo Go จากไบตู้ ได้รับใบอนุญาตทดสอบการขับขี่แบบไร้คนขับเต็มรูปแบบ จากหน่วยงานขนส่งดูไบ กลายเป็นบริษัทแรกและเดียวที่ได้รับอนุญาตนี้ พร้อมเปิดศูนย์ปฏิบัติการอัตโนมัติแห่งแรกนอกจีนในดูไบ รองรับการดำเนินงานขนาดใหญ่ และสนับสนุนยุทธศาสตร์ Smart City 2030 ของดูไบ ที่ต้องการให้ 25%ของการเดินทางเป็นระบบอัตโนมัติ หวังหยุนเผิง ประธานฝ่ายขับขี่อัจฉริยะของไบดู ระบุว่าโครงสร้างพื้นฐานและนโยบายก้าวหน้าของดูไบเหมาะอย่างยิ่งกับพัฒนาเทคโนโลยีนี้ ปัจจุบัน Apollo Go ให้บริการใน 22 เมืองทั่วโลก ขนส่งผู้โดยสารกว่า 17 ล้านครั้ง ความสำเร็จครั้งนี้สะท้อนบทบาทของจีน ในการนำเสนอบทเรียนและแนวทางใหม่ ให้ระบบขนส่งอนาคตทั่วโลกครับ
MiniMax บริษัทสตาร์ทอัพ AI อายุเพียง 4 ปี เปิดจอง IPO ในฮ่องกงเมื่อวันที่ 6 มกราคม และได้รับความสนใจมหาศาล โดยมีคำสั่งซื้อเข้ามาถึง 1,209 เท่าของจำนวนหุ้นที่จัดสรร พร้อมยอด Margin Financing กว่า 253 พันล้านดอลลาร์ฮ่องกง บริษัทตั้งราคาเสนอขายที่ 151 ถึง 165 ดอลลาร์ฮ่องกงต่อหุ้น คาดระดมทุนได้ราว 4.19 พันล้านดอลลาร์ฮ่องกง หรือประมาณ 536 ล้านดอลลาร์สหรัฐ โดยมีนักลงทุนหลักอย่าง Alibaba, ADIA, Mirae Asset และ eFund จองซื้อหุ้นรวมกว่า 348 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ถือเป็นการยืนยันความเชื่อมั่นในศักยภาพของบริษัท แม้พนักงานส่วนใหญ่อายุเฉลี่ยเพียง 29 ปี แต่ MiniMax ก็สามารถกลายเป็นบริษัท AI ที่เข้าจดทะเบียนเร็วที่สุดในโลก และเตรียมซื้อขายอย่างเป็นทางการวันที่ 9 มกราคมนี้ครับ
Xiaomi กลายเป็นผู้ผลิตรถยนต์อันดับ 3 ของโลกจากมูลค่าตลาด แซงหน้า BYD แม้เพียงเล็กน้อย โดยมูลค่าตลาดอยู่ที่ 131.49 พันล้านดอลลาร์สหรัฐ ขณะที่ BYD อยู่ที่ 130.23 พันล้านดอลลาร์สหรัฐ เทสลาและโตโยต้ายังคงครองตำแหน่ง 1 และ 2 ปี 2025 Xiaomi ส่งมอบรถได้มากกว่า 410,000 คัน โดยเฉพาะเดือนธันวาคมที่ส่งมอบเกิน 50,000 คัน กำไรสุทธิไตรมาสแรก 700 ล้านหยวน จุดแข็งสำคัญคือระบบนิเวศ มนุษย์ รถยนต์ บ้าน ที่ทำให้ 83%ของเจ้าของ SU7 ใช้ผลิตภัณฑ์เสี่ยวมี่ตั้งแต่ 5 รายการขึ้นไป แม้จีนจะส่งออกรถยนต์พุ่งกระฉูดถึง 6.41 ล้านคันในปี 2024 แต่เสี่ยวมี่ยังเผชิญความท้าทายเรื่องกำลังการผลิต และการขยายตัวสู่ยุโรปในปี 2027 ที่พฤติกรรมผู้บริโภคต่างจากจีนครับ
เมื่อวันที่ 5 มกราคม เซินเจิ้นจัดพิธีวางศิลาฤกษ์โครงการก่อสร้าง 222 โครงการ มูลค่ารวมกว่า 157 พันล้านหยวน หนึ่งในนั้นคือศูนย์วิจัยและพัฒนาเทคโนโลยีวิดีโอในเขตย่วยไห่นันซาน ซึ่งจะเป็นสำนักงานใหญ่แห่งที่ 2 ของโต่วอิน ศูนย์นี้จะสนับสนุน R&D ของโต่วอิน เทาเดียว และธุรกิจใหม่อย่างการชำระเงิน พร้อมก่อตั้ง ByteDance AI Lab และศูนย์บริการแพลตฟอร์ม SaaS เพื่อส่งเสริมคลัสเตอร์หุ่นยนต์ในพื้นที่ ที่ดินขนาด 87,000 ตารางเมตร ถูกประมูลโดยบริษัทในเครือ ByteDance ด้วยราคา 965 ล้านหยวน และจะเชื่อมต่อกับสถานีรถไฟใต้ดิน Talent Park สาย 13 โครงการนี้แสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นของ ByteDance ในการขยายฐานเทคโนโลยีในเซินเจิ้น ศูนย์กลางนวัตกรรมของจีนครับ
Seauto Technology ผู้ผลิตหุ่นยนต์ทำความสะอาดสระว่ายน้ำจากเซินเจิ้น ประกาศปิดรอบซีรีส์ B โดยมีนักลงทุนรายใหญ่เข้าร่วม เช่น Siterwell, Yuho Asset, CICC Capital และ HLC เงินทุนจะใช้พัฒนาเทคโนโลยี ขยายตลาด และเสริมทีมงาน Seauto ก่อตั้งในปี 2021 โดยเติ้งจูหมิง ผู้มีประสบการณ์ในเทคโนโลยีใต้น้ำและโครงการทหาร บริษัทเน้นกลยุทธ์คุ้มค่า ตั้งราคาหุ่นยนต์ 199 ถึง 399 ดอลลาร์สหรัฐ จำหน่ายผ่าน Amazon, Temu และ AliExpress ครอบคลุมอเมริกาเหนือ ยุโรป และออสเตรเลีย ปี 2024 รายได้เกิน 100 ล้านหยวน และติดอันดับ 4 บน Amazon
บริษัทเคยระดมทุนจากเจมส์ ชิดวิง และนักลงทุนสถาบันหลายราย สะท้อนความเชื่อมั่นในศักยภาพ และตอนนี้อยู่ระหว่างเตรียมความพร้อมสู่การ IPO ในอนาคตครับ
ระบบขับขี่อัตโนมัติหัวเว่ย ADS กำลังได้รับความนิยมอย่างมาก โดยเฉพาะในกลุ่มผู้ผลิตรถยนต์ร่วมทุนจากญี่ปุ่น เช่น ดองเฟิงฮอนด้า GAC Toyota และ Lexus ที่อยู่ระหว่างการนำระบบไปใช้งาน แม้เดิมทีค่ายเหล่านี้พึ่งพาเทคโนโลยีจาก NVIDIA และ Qualcomm แต่ตอนนี้หันมาใช้แนวทางจีนเป็นหลักมากขึ้น Audi A5L Sportback ถึงกับโฆษณาตนเองว่าเป็นรถเครื่องยนต์แรกของโลกที่ติดตั้งหัวเว่ยเคียนคุน ADS หัวเว่ย ADS ยังโดดเด่นด้วยโซลูชัน LiDAR ที่ติดตั้งภายในห้องโดยสาร ไม่ต้องติดเซ็นเซอร์ภายนอก ช่วยรักษาดีไซน์ภายนอกให้สวยงาม ทำให้มีโอกาสแข่งขันกับค่ายหรูจากเยอรมนีได้ ขณะนี้ยังมีค่ายรถยนต์สปอร์ตหรูจากเยอรมนีรายหนึ่ง ที่กำลังพิจารณาหัวเว่ยเป็นตัวเลือกในโครงการสำคัญ สะท้อนความน่าเชื่อถือของเทคโนโลยีจีนในระดับโลกครับ
ชาวหงชูกำลังทดสอบฟีเจอร์โน้ตแบบเสียเงิน ที่แบ่งออกเป็น 3 รูปแบบ ดาวน์โหลดภาพความละเอียดสูง อ่านบทความแบบเสียเงินต่อโพสต์ เช่น 9.9 หยวน และเข้าถึงชุดเนื้อหาแบบตอนต่อเนื่อง ด้วยค่าธรรมเนียมครั้งเดียว ฟีเจอร์นี้ยังอยู่ในช่วงทดสอบแบบเชิญชวน โดยผู้สร้างต้องมีผู้ติดตามอย่างน้อย 100 คน ไม่เคยละเมิดกฎใน 90 วัน และยืนยันตัวตนจริง ต่างจากฟีเจอร์โฆษณาที่ต้องมีผู้ติดตามมากกว่า 1,000 คน ปี 2024 ชาวหงชูเริ่มเปิดตัวศูนย์ยาอาคาร Silent Impact และเพิ่มทีมงานด้านวรรณกรรมออนไลน์ พร้อมเปิดโครงการสนับสนุนนักเขียนสมบัติ เพื่อส่งเสริมการเขียนต้นฉบับ ด้วยฐานผู้ใช้งานกว่า 300 ล้านคนต่อเดือน และกลุ่มเป้าหมายที่ส่วนใหญ่เป็นผู้หญิง ฟีเจอร์นี้อาจกลายเป็นเครื่องยนต์การเติบโตใหม่ แต่จะต้องรักษาสมดุลระหว่างชุมชน กับโมเดลเสียเงิน และดึงดูดให้มีคอนเทนต์ต้นฉบับเพิ่มขึ้น เพื่อแข่งกับ China Literature และแฟนเขียนโอเวอร์ครับ
LG Display วางแผนปลดพนักงานมากกว่า 1,000 คน ที่โรงงานประกอบโมดูลในเมืองยันไถ มณฑลซานตง โดยให้ค่าชดเชยตามสูตร N+1 ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการปรับโครงสร้างธุรกิจ LCD ในจีน แม้บริษัทจะปฏิเสธข่าวการขายโรงงาน แต่สัญญาณการปรับตัวเริ่มชัดตั้งแต่ปลายปี 2024 ที่เปิดโครงการเกษียณสมัครใจ 400 ตำแหน่ง ต่อมายังมีข่าวพิจารณาขายโรงงานมูลค่าหลายร้อยพันล้านวอน นักวิเคราะห์มองว่าแนวโน้มการปรับโครงสร้างยังคงดำเนินต่อไป เพราะความต้องการ LCD ลดลง ขณะที่ OLED กำลังเติบโตในสมาร์ทโฟน จอรถยนต์ และอุปกรณ์ High-end ทำให้ LG Display ต้องย้ายทรัพยากรไปยังผลิตภัณฑ์ที่มีมูลค่าเพิ่มสูงขึ้น สะท้อนการเปลี่ยนผ่านของอุตสาหกรรมแผงแสดงผลทั่วโลกครับ
OpenAI เปิดตัว ChatGPT Health บริการใหม่ที่ออกแบบมาเพื่อจัดการข้อมูลสุขภาพ โดยผู้ใช้สามารถเชื่อมต่อแอปอย่าง Medical Records, Apple Health, MyFitnessPal, Peloton และ Instacart เพื่อให้บอทเข้าใจบริบท และให้คำแนะนำด้านสุขภาพ โภชนาการ และการออกกำลังกายได้แม่นยำขึ้น บริษัทเน้นย้ำว่าข้อมูลสุขภาพจะถูกเข้ารหัส แยกจากข้อมูลทั่วไป และไม่ถูกใช้ฝึกโมเดล AI โดยมีแพทย์ร่วมพัฒนาเพื่อความปลอดภัย แต่ย้ำว่า ChatGPT Health ไม่สามารถแทนที่แพทย์หรือวินิจฉัยโรคได้ ขณะนี้เปิดให้ใช้งานแบบจำกัดกลุ่มก่อน เพื่อทดสอบและปรับปรุงระบบอย่างรอบคอบ ก่อนขยายอย่างผู้ใช้ทั่วไปในอนาคต ถือเป็นก้าวสำคัญในการใช้ AI สนับสนุนสุขภาพส่วนบุคคลอย่างมีประสิทธิภาพครับ
ย้อนดูข่าวใหญ่ในช่วงต้นรายการ เราเห็นความร่วมมือระดับโลกของ Google และ XREAL ที่อาจพลิกเกมในวงการ AR ขณะที่ Apollo Go ของ Baidu ก้าวไกลถึงดูไบ ได้ใบอนุญาตไร้คนขับ และเปิดศูนย์ปฏิบัติการต่างประเทศ สะท้อนศักยภาพของเทคโนโลยีจีนในตลาดโลก ส่วน MiniMax ก็ทำเอาตลาดฮือฮาด้วยการเปิด IPO ที่ได้รับความสนใจสูงถึง 1,209 เท่า สะท้อนให้เห็นถึงความเชื่อมั่นในบริษัทสตาร์ทอัพ AI หน้าใหม่
ต่อที่ข่าว Xiaomi ที่แซงหน้า BYD จากมูลค่าตลาด แสดงถึงพลังของระบบนิเวศที่เชื่อมโยงได้ดี ขณะที่ Douyin และ Seauto ก็เดินหน้าขยายฐานและเตรียมสู่ IPO ส่วนหัวเว่ย ADS กำลังได้รับความนิยมจากค่ายรถร่วมทุน แม้ LG Display จะต้องปรับตัวด้วยการปลดพนักงาน แต่ก็สะท้อนการเปลี่ยนผ่านของอุตสาหกรรม สุดท้าย OpenAI เปิดตัว ChatGPT Health หวังเจาะตลาดสุขภาพส่วนบุคคล ทั้งหมดนี้คือภาพรวมของโลกเทคโนโลยีที่เปลี่ยนแปลงเร็วและไม่หยุดนิ่งครับ ขอบคุณที่ติดตามแล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้า